แอบแฟนลงมาทำพิซซ่ากินคนเดียวจ้า เพราะว่าชวนคุณแฟนแล้วคุณแฟนพูดมาคำเดียวว่า แป้ง แป้งไหน ใครคือแป้ง กูก็เลยลงมาทำคนเดียวเลยค่ะผู้หญิงที่หาเครื่องทำพิซซ่าได้ครบขนาดนี้จะไปง้อใครทำไมคะ
นี่หั่นไปเลยนะคะ เป็น
ชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ
1 2 3 4
ขออนุญาตใช้4ฟองเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้โปรตีนมันมีมากกว่าคาร์โบไฮเดรตถึงแม้คนนั้นเขาจะเป็นคนที่ research วิธีการทำมา แต่เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน คือมีงานวิจัยอย่างว่าทำไมปูอัดอร่อยวะ ไม่ได้ทำจากเนื้อปูด้วยซ้ำมันทำมาจากปลาอะไรสักอย่างทำไมไม่เรียกปลาอัดทวงความยุติธรรมให้น้องปลานิดนึงคือเสียสละชีวิตมาให้พี่กินกันแล้วพี่เรียกหนูปูอีกเหรอ มันเจ็บนะคะ มันเจ็บไตปลา นี่คือครั้งแรกที่ฉันจะลองกินซอสพริกศรีราชานะปัง อุ้ยเหมือนซอสพริกเลยอะก็ซอสพริกศรีราชาไงงงก็เป็นซอสพริกถูกแล้ว อัตราส่วนก็คือตามใจหนูเลยลูก แต่ดิฉันไม่มีซอสมะเขือเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตใช้ซอสของพิซซ่าเลย เพราะไม่มีจริงๆมันมีคนที่รู้ว่าซอสมะเขือเทศอยู่ตรงไหน แต่ว่าไม่อยากถามบีบลงไปเลย นี่ ทุกครั้งที่เราทำเมนูไหนจะชอบคิดว่าเราเปิดร้านอาหารขายอันนี้ดีไหมนี่ เราเป็นคนที่มีความมั่นใจเกินออริกาโน่นะคะ
จริงๆเขาเอาไว้โรยแต่ฉันก็อยากจะใส่ลงไปด้วยเพราะว่านี่คือสูตรของดิฉันนะคะ
ปังหนึ่งก้อนนี้เลย แป้งพิซซ่าที่เราเตรียมไว้ลงในกระทะปังให้มันทั่วเลย ข้อดีของการทำอาหารอีกข้อหนึ่งก็คือ
มันจะทำให้เราลืมเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่เรา
มีประเด็นกับแฟนไปนะคะ แต่ลืมจริงไหมยังพูดถึงอยู่ เริ่มงง แอบได้กลิ่นไหม้นะ แต่ฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามันไหม้ไม่ได้ไหม้ทุกคนมันเป็นปกติแบบว่าเราอบพิซซ่ามันก็ต้องมีกลิ่นเป็นธรรมดา อีปูอัดมันยังไม่ถึงคิวมึง มึงยังไม่ต้องลง อันนี้มึงลงได้แล้ว โอ้โหจะมีซีเหลือเกิน เฮ้ยมึงยังลงไม่ได้สิ มันยังไม่ได้ใส่สับปะรด ความเป็นพิซซ่าที่ถูกต้องมันต้องมีสับปะรดนะคะ นี่ลืมที่เงียบอยู่เนี่ยคือลืมอ๋อข้าวโพด มอสซาเรลล่าชีสค่ะ เป็นพิซซ่าไม่มีชีสถือว่าผิดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปิดฝา อ้าวอีชีส ไม่เป็นไรเพราะชาวอิตาลีเขาก็ขูดชีสแบบนี้กันค่ะ เหมือนมาก
มันจะไม่เป็นพิซซ่าที่ถูกต้องได้ไงวะเมื่อเราขูดชีสขนาดนี้ละ
ปิดฝาค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน